รวม 5 เหรียญ China Coin ที่น่าจับตามอง หลังฮ่องกงไฟเขียวเปิดให้เทรดสกุลเงินดิจิทัล การตัดสินใจล่าสุดของฮ่องกง Securities and Futures Commission SFC ในการอนุญาตให้ผู้ให้บริการด้านสินทรัพย์เสมือนสามารถเปิดให้บริการเทรดคริปโตชั้นนำแก่นักลงทุนรายย่อย ทำให้เหรียญคริปโตสัญชาติจีนเริ่มกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง ในวันนี้ไซอัมบล็อกเชนจึงอยากมานำเสนอคริปโตสัญชาติจีนจำนวน 5 สกุลที่น่าจับตามองในเดือนมิถุนายนนี้ Neo เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่มุ่งสร้างเศรษฐกิจอัจฉริยะแบบกระจายศูนย์ ทำให้โทเค็นนี้เป็นหนึ่งในคริปโตสัญชาติจีนที่ได้รับความนิยมและมีมูลค่าการตลาดใหญ่ที่สุดโทเค็นหนึ่ง ด้วยการมีมูลค่าตลาดถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ Tron เป็นแพลตฟอร์มเพื่อการบันเทิงแบบกระจายศูนย์บนบล็อกเชน โดยโทเค็นนี้มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 500 ล้านดอลลาร์ และเป็นหนึ่งในคริปโตสัญชาติจีนที่มีการเติบโตรวดเร็วที่สุด Qtum เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนแบบผสมผสาน โดยการนำข้อดีของ Bitcoin และ Ethereum มารวมเข้าไว้ด้วยกัน Qtum มีมูลค่าการตลาดมากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ และกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักพัฒนา Ontology เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่มุ่งสร้างความเชื่อใจระหว่างกลุ่มคนต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 100 ล้านดอลลาร์ และได้รับความสนับสนุนจากบริษัทขนาดใหญ่ของจีนหลายแห่ง VeChain เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่มุ่งเน้นไปที่การจัดการซัพพลายเชน อีกทั้งบล็อกเชนแห่งนี้ยังถูกนำไปใช้โดยบริษัทใหญ่หลายแห่งของโลก ซึ่งปัจจุบันตัวโปรเจกต์มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 50 ล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะมีคริปโตจีนหลายตัวที่น่าจับตามองในตลาดนี้ แต่กระนั้นตลาดคริปโตของจีนก็ยังคงอยู่ในช่วงตั้งไข่ ดังนั้นนักลงทุนจึงควรพิจารณาถึงผลกระทบต่างๆ ประกอบได้แก่ ด้านกฎหมาย รัฐบาลจีนเคยทำการปราบปรามคริปโตมาก่อนในอดีต นักลงทุนจึงควรระมัดระวังด้านความเสี่ยงด้านกฎหมาย ก่อนทำการลงทุนในคริปโตจีน ด้านเทคโนโลยีคริปโตจีนมักใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นักลงทุนจึงต้องทำการศึกษาเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังคริปโตเหล่านั้น ก่อนทำการลงทุน ผู้พัฒนาเบื้องหลังคริปโตเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ นักลงทุนควรศึกษาประสบการณ์ และติดตามผลงานของการพัฒนาคริปโตในสกุลนั้นๆ ชุมชนเป็นอีกหนึ่งสำคัญ สิ่งสำคัญในโลกคริปโตทำให้นักลงทุนควรศึกษาขนาดและกิจกรรมของชุมชนคริปโตที่ต้องการลงทุน กล่าวโดยสรุปแล้วคริปโตสัญชาติจีนถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความสนใจสูง จากการที่ฮ่องกงไฟเขียวอนุญาตเทรดสกุลคริปโตในประเทศ อย่างไรก็ตามเหรียญคริปโตก็ยังมีความเสี่ยงจากกฎระเบียบที่เข้มงวดของจีน ดังนั้นนักลงทุนจึงควรศึกษาคริปโตเหล่านั้นก่อนทำการลงทุนทุกครั้ง บทความนี้จะทำขึ้นด้วยการใช้ข้อมูลจาก Bard ซึ่งเป็น Generative AI ที่ได้รับการฝึกฝนจากทีมพัฒนาของบริษัท Google และ ChatGPT ที่ได้รับการฝึกฝนโดย OpenAI คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลที่มีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเงิน ลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก siamblockchain.com